สวัสดีครับผม non foodon วันนี้ ผมมา เอ่อ จะมาไหว้พระ ที่พระปฐมเจดีย์ครับ นั่งรถตู้มาจาก รังสิตนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ พระปฐมเจดีย์นะฮะ อันนี้คือ เป็นด้านหลังครับ เป็นด้านหลังด้านหน้าอยู่ข้างหน้าครับ รถมาจอดรถตู้มาจอดตรงหน้าสภ.เมืองนครปฐม รอข้ามถนน รอข้ามถนน อันนี้เป็น ประตูด้านหลังนะครับ รู้สึกว่า ตั้งแต่ต้นปี ไม่ค่อยจะสบายสงสัย ปีนี้จะมีเคราะห์ <laughs> เพื่อความสบายใจก็เลย เดินสายไหว้พระบ้าง อ๋อนี่เขาแจกซิม แจกโทรศัพท์นะ
เราก็ได้ร่วมบุญกันไว้เนี่ยเป็นปฐมฤกษ์ เราได้ตั้งใจนี่แหละ บุญนี้เป็นบุญพระป่านะที่เรารวมมิตรรวมจิตใจรวมบุญกุศลเข้าไว้รวมกัน หลายๆคนหลายท่านที่เราได้ตั้งใจกันมา ได้น้อมนำกายใจมาจากบ้านใกล้บ้านไกล นะโลกอีสานแดนไกล น้ำใจยิ่งใหญ่ มาจากอุดร
ได้เลยได้เลย
มาจาก
ได้เลยได้เลย
ขอนแก่นมาจากนครมาจากสารคาม
โอ้สบายใจได้เลย
มารวมบุญกุศล
เรียบร้อยไม่ต้องห่วง
คนมาไหว้พระกันเยอะ
ทำบุญได้แล้ว นะทุกอย่าง
อ่าถ้าจะเดินไปข้างหน้าต้องเดินทางไหนครับ
ดอกไม้ทุกเทียนแล้วแต่ศรัทธา
ขึ้นบนนะ
แต่อย่าลืมนะทุกคนนะมีโอกาสหล่อพระแทนตัวนะครับปีนี้นะหล่อพระศิลาขาวหล่อหลวงพ่อพระร่วงสององค์นะ
โอเคครับ
หนึ่งร้อยบาทครับหนึ่งร้อยบาทครับ ครับ ครับอนุโมทนาด้วยครับนะ
ที่นี่ก็คือองค์พระปฐมเจดีย์ครับ This พระปฐมเจดีย์
ไหว้ที่นี่เนี่ยไหว้ตรงนี้ แน่นอนนะพอแน่นอน
My friend
แต่ท่านเอาไปทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย เอาดอกไม้เทียนหยิบเลยนะหยิบเอง ไหว้ตรงนี้เลย ไหว้แล้วมันก็จะถึง โอ้ภาษาก็พอไม่หยิบเอาเอง
คนเขาจะมาตีระฆังกันเนี่ย <laughs> เข้าไปข้างในได้ครับนี่ นี่รูปปั้นจีน ตั้งแต่สมัย นานแล้วนะฮะ ตุ๊กตาจีน ดูประตูทางเข้าครับ ฮัลโหล กินแล้วอยู่นครปฐม อยู่พระปฐมเจดีย์ กำลังถ่ายคลิปอยู่จ้า อ่าแค่นี้ก่อนนะ ก็เบาลง อ่า <laughs> ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก อ่า อ่าเนี่ย โอ้ พระปฐมเจดีย์ beautiful Buddha ไทย เดี๋ยวเราจะเดินวนไปข้างหน้าครับ ต้องไปไหว้ พระร่วงโรจนฤทธิ์เนี่ยครับข้างหน้า เคยมาที่นครปฐมหลายครั้งแล้วครับ แต่ว่าไม่เคยถ่ายคลิป <laughs> ครั้งนี้มีโอกาสก็เลย ถ่ายครับ คนเยอะมากนครปฐม ให้ดูดวงตา <laughs> เดินในร่มได้ครับ หลวงพ่อพระนอนองค์ใหญ่
ปางลีลาหรือปางห้ามญาติปาจำไม่ได้
ข้างในเป็นพระนอนครับ พระนอนองค์ใหญ่ เข้าไปดูข้างในว่ะ สาธุ นี่ครับพระนอน ที่นครปฐมเจดีย์พระปฐมเจดีย์ สวยงามมากครับ
อ่ะคุณเตี้ยอ่านจะพิมพ์ดีกว่ามั้งเนี่ย
ชอบเลยเนี่ย
แต่แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตัดคลิป ไปไหว้ พระลุงรัตนะข้างหน้าก่อนนะครับ